ขณะนี้นะครับเราอยู่กับนายกองค์การบริหารองค์การนักศึกษานะครับ เดี๋ยวเราให้เขาเนี่ยได้แนะนำตัวกันเลยนะครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายซิกริยูโซชื่อเล่นชื่อยีเนาะ ปัจจุบันก็ใกล้ละ ใกล้จะเป็นอดีตนายกองค์การบริหารการนักศึกษานะฮะ ก็อยู่คณะรัฐศาสตร์เอกการปกครองชั้นปีที่4ครับผม
อืม โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มคำถามแรกเลยอยากถามว่าคุณยีเนี่ยคุณนายกยีนะครับเข้ามาในองค์กรกิจกรรมนี้ได้ยังไงครับ
ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งช่วงประมาณเทอมสองเนาะเทอมสอง ก็ได้เห็นประกาศโพสต์ขององค์การบริหารการศึกษาเนาะประกาศรับสมัครอนุกรรมการเนาะ ก็ด้วยตัวเองที่มีความฝันอยู่แล้ว ว่าจะเข้าองค์กรกิจกรรมเนาะจะได้มาทำกิจกรรมเนี่ย ก็เลยไม่ลังเลเลยที่จะสมัครไปก็เลยสมัครมาตั้งแต่ตอนนั้น จนตอนนี้ก็5เทอมรวดที่ทำงานองค์กรกิจกรรมมาครับ
อืม โอเคเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่คำถามเลยนะครับ โอเคครับ โดยเริ่มที่ในมุมของผู้นำนักศึกษาเนี่ยมีมุมมองและก็ความเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในมหาวิทยาลัยนี้ยังไงบ้างครับ ก็คือถ้าอธิบายขยายความง่ายๆครับก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เราหมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเมืองเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของนักศึกษาด้วย ไม่ว่าในเรื่องที่ว่านักศึกษาเนี่ยกล้าที่จะตั้งคำถามกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรมากขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักศึกษาที่จะกล้าพูดถึงสิ่งแวดล้อมในมหาลัยอะไรแบบนี้ครับ
ครับก็ ถ้าถามในมุมมองเนี่ยผมก็ต้องมาย้อนมาดูที่องค์กรกิจกรรมนะว่าเรามีกิจกรรมให้อะไรให้พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็น หรือได้มาแสดงศักยภาพของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องกลับมามองที่เราว่าเราพร้อมที่จะ support พวกเขาในด้านนี้หรือมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะในฐานะองค์กรกิจกรรม ก็เป็นข้อท้าทายอย่างหนึ่งเนาะที่จะทำให้ผู้คนเหล่านี้ได้เข้ามาจอยกับกิจกรรมที่เราจัดเนาะเพราะว่าถ้าเราจัดกิจกรรมในมุมองค์กรกิจกรรมเองถ้าเราจัดกิจกรรม ถ้าไม่มีคนเข้าร่วมมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะอันนี้คือข้อท้าทายของเราที่ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเราอยากจะให้ผู้คนเหล่านี้ได้มา enjoy กับกิจกรรมเพราะว่า เงินที่เรามาทำกิจกรรมเนี่ย ทุกอย่าง 100% ก็มาจากเงินของนักศึกษาทั้งหมดฉะนั้น การทำเพื่อนักศึกษาก็เป็นสิ่งอันดับแรกที่เราควรที่จะนึกถึงแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ต่อนักศึกษาจริงๆ ประมาณนั้นครับ
โอเคครับถือว่าน่าสนใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าสู่คำถามถัดไปนะครับก็คือองค์การนักศึกษาเนี่ยภายในมหาลัยนะครับก็คือคุณยีเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารองค์การนักศึกษาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมอยากจะถามว่ามีบทบาทหรือว่ากิจกรรมรูปแบบใดบ้างครับในการที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมอะไรแบบนี้ครับ
ครับก็ในรูปแบบของกิจกรรมนะครับผมพยายามที่จะจัดกิจกรรมให้มาหลากหลาย ไม่ได้ มีแค่ตลาดหรือไม่ได้มีแค่วิชาการหรือไม่ได้มีแค่กีฬาเราพยายามจะทำกิจกรรมทั้งหมดเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยคือนักศึกษาในมอปัตตานีของเราเนี่ยแน่นอนครับ เขาเรียกว่า เป็นสไตล์ชิคๆชอกๆแบบสไตล์แบบชอบชิลๆชอบชิลๆแต่ว่าเราก็ไม่ลืมผู้คนที่เขาชอบในด้านวิชาการ
อ่าครับ อ่าครับ
ที่เขาอยากจะมีพื้นที่ในการที่เขาจะได้มาแสดงศักยภาพของตัวเอง
อ่าครับ
แล้วก็เราก็ไม่ลืมที่ชอบกีฬานักกีฬาอะไรต่างๆคือเราพยายามจะที่จะ รวบรวมแล้วก็พยายามจะจัดกิจกรรมให้มันครอบคลุมกับนักศึกษาทั้งหมดทั้ง 7,000 กว่าคนเราพยายามจะครอบคลุมทั้งหมดไม่ได้อยากให้ว่าเราทำแค่ด้านนี้แต่ด้านนี้เราไม่ทำเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ ใช่ครับ
เออครับก็คือจากที่ผมเห็นเลยนะครับเหมือนกับว่ามีอย่างหนึ่งนะครับใน องค์การบริหารในวาระของคุณยีเนี่ยที่รู้สึกว่ามีการเพิ่มด้านนี้มากขึ้นก็คือในเรื่องของวิชาการครับอยากรู้ว่าเป็นมาอย่างไงบ้างครับด้านนี้
ความเป็นมาของด้านนี้ผม ก็ก่อนที่เราจะมาทำองค์การเนาะ เราก็มีการเลือกตั้ง ในช่วงของการเลือกตั้งนี่แหละเราได้ไปสอบถามนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นตามตลาดตามคลอง200ตามบูเลตต่างๆเขาก็ได้สะท้อนมาว่าอยากให้มีกิจกรรมด้านวิชาการบ้าง
อืม
เราก็เอาข้อความเหล่านี้เลยแหละ เข้ามาเป็นนโยบายของเรา ในการมาทำกิจกรรมซึ่งก็จะออกมาในรูปแบบของ ไม่ว่าจะเป็นก็ทาเลนอะไรต่างๆค่ายที่รวมกับด้านวิชาการก็เป็นอะไรใหม่ๆในมหาลัยเนาะก็พยายามจะเสิร์ฟ กิจกรรมด้านวิชาการให้เขาเรียกว่าเยอะมากขึ้นแต่ก็ไม่ทิ้งด้านอื่นเหมือนกันเนาะพยายามจะจัดกิจกรรมด้านวิชาการเพราะว่า นักศึกษาในมหาลัยของเราเนี่ย มีนักศึกษาที่ชอบด้านนี้เยอะมากๆถ้าเรามองในมุมมองของผู้ที่มาชมเนี่ยน้อยแต่ถ้าเรามองในมุมมองของผู้เข้าร่วมเนี่ยเยอะฉะนั้นก็
อืมครับ
อยากจะผลักดันในเรื่องนี้ให้มากๆอาจจะไปสู่ถึง นักศึกษาที่แบบเข้ามาเยอะๆได้มาเข้าร่วมดูกันเยอะๆไม่ได้แค่ว่าผู้เข้าร่วมอย่างเดียวอาจจะเป็นผู้รับชมเนี่ยก็อยากให้เยอะมากขึ้นก็อยากให้ องค์กรกิจกรรมเนี่ยผลักดันเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพราะว่า คือมันก็สำคัญนะที่แบบให้เปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพของตัวเองได้มาทำให้เขาเรียกว่าศาสตร์ที่เขาเรียนเนี่ย ได้มาใช้ประโยชน์จริงๆ
อืม
ครับ
โอเคครับถือว่าน่าสนใจมากเลยครับในส่วนของประเด็นตรงเนี้ยเพราะว่าผมเองอะก็รู้สึกว่า เห็นด้วยแล้วก็ชอบมากนะครับในเรื่องของการที่พยายามทำกิจกรรมเนี่ยให้ตอบโจทย์นักศึกษาทุกกลุ่มอันนี้ชื่นชมมากเลยครับวาระนี้ทำได้ดีมากครับ
ครับผมครับ
โอเคครับในส่วนของคำถามที่3เลยนะครับเราจะไปแบบเร็วๆไวๆโอเคครับโดยที่เหมือนกับว่าเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยครับ
อ่าอ่า อืม
เหมือนกับว่ามีปัจจัยใดบ้างครับที่ว่ามันเหมือนกับจะส่งเสริมหรือว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของผู้นำองค์กรนักศึกษาอะไรแบบนี้ครับในการที่จะขับเคลื่อนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในมหาวิทยาลัยครับก็คือถ้าเราอธิบายขยายความตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าในบางครั้งเนี่ยการทำงานขององค์การนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นประสบปัญหา แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าอยากให้คุณยีเนี่ยลองนึกถึงว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำงานสะดวกแล้วก็ ราบรื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในทีมที่ให้ความสามัคคีอะไรมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับถ้าพูดในส่วนของอุปสรรคเนาะอุปสรรคเลยก็คือ หนึ่งเลยเราเป็นองค์การ เราต้องจัดกิจกรรมให้มันครอบคลุมต่อนักศึกษาทั้งหมดในมหาลัย เราไม่ใช่ชมรม เราไม่ใช่สโมสร ไม่ใช่สโมสรเนี่ยก็จัดให้แค่นักศึกษาในคณะของตัวเองนะแต่ถ้าเป็นองค์การเนี่ย เราต้องจัดให้กับนักศึกษาครอบคลุมทั้งมหาลัยฉะนั้นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ว่าเราจะจัดกิจกรรมยังไงให้คนเหล่านี้ให้คนทั่วมหาลัยเนี่ยสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ต่อพวกเขา อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นข้อท้าทายแล้วกันเป็นข้อท้าทาย ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะทำอะไรยังไงดี
อืม
ที่กิจกรรมต่างๆที่เราจัดเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์แค่ฝั่งเดียวหรือมันไม่ได้ประโยชน์แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม อา
มันครอบคลุมทั้งมหาลัยเนาะ
ครับ
ก็เป็นที่มาที่ว่าเราพยายามจัดกิจกรรมให้มาหลากหลายก็เพราะว่า กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือนักศึกษาทั้งมหาลัยเนี่ยคือมันเยอะ
อืม
แล้วก็ คือแน่นอนแหละมันก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็คือก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมดาในการที่เราทำอะไรอย่างหนึ่งเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรทั้ง
อืม
ต่างๆเนี่ยมันก็มีคนที่ชอบแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบฉะนั้นก็ทำเถอะถ้ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อใครหรือมันไม่ได้ไป เราไม่ได้ทำผิดระเบียบหรือว่าอะไรนะก็ทำเถอะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นข้อท้าทายอย่างหนึ่งแล้วก็มันเป็น ข้อที่ว่าเราจะผ่านมันได้ยังไงเราจะทำอะไรให้กับนักศึกษาได้มากน้อยแค่ไหนอะไรต่างๆแล้วก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้แบบเราได้เติบโต ตรงที่ว่าเราต้องจัดกิจกรรมให้มันครอบคลุมต่อมานักศึกษาทั้งมหาลัยเนี่ยมันเป็น อะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็เป็นข้อท้าทายของเราเลยมากๆฉะนั้นสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยก็
อืม
มันอาจจะมี รับรื่นบ้างไม่รับรื่นบ้างแต่ก็แบบก็เป็นข้ออย่างหนึ่งที่ทำให้แบบเราได้เติบโตในเส้นทางนี้แล้วก็ เป็นประมาณนี้ครับผมใช่ครับ
อืมๆๆก็คือในการทำงานของคุณยีนเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับว่ามีในด้านของผู้ใหญ่สนับสนุนอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
ก็มีที่ปรึกษาของเราที่เป็น กองพัฒนานักศึกษาเนาะที่พร้อม support ในทุกเรื่องไม่ว่าเราจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยขอแค่เข้าไปหาขอแค่เข้าไปถามว่า ผม ทำแบบนี้ไม่ได้นะอะไรแต่ประมาณเนี้ยก็ขอคำแนะนำอะไรต่างๆก็
อืม
ผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยในสิ่งที่เราทำเนาะเราสิ่งที่เราพยายามทำ มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ perfect 100%หรอกแต่ถ้ามันเป็นเพราะว่า มันเป็นการนำร่องอะนะอะไรต่างๆพอเป็นการเริ่มต้นใหม่เนี่ยอะไรต่างๆมันก็ยังไม่คงที่เนาะ
ครับ
ก็ฝากถึงรุ่นต่อไปแล้วกันนะว่าในสิ่งที่เราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ ให้เล็งถึงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งก่อนไว้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเงินที่เรามาทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นเงินของนักศึกษาทั้งหมดในภายในมหาลัยเนาะก็อยากให้นึกถึง ประโยชน์ของเพื่อนนักศึกษาเป็นที่หนึ่งเลยอันดับแรกเลยแล้วก็ ในการทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราน่ารักถ้าเราเชื่อฟัง ผู้บริหารหรือ ทางกรอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับเราก็เขาพร้อมช่วยเหลือเราเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ เขาพูดยังไงอ่ะแบบไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆที่แบบที่เป็นด้านใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาพร้อมช่วยเหลือครับ
อืมครับ โอเคครับ
ครับจากที่ผมฟังคุณยีมาคุณยีได้มีแนวทางและกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากครับ ครับและผมมีคำถามเพิ่มเติมคืออยากถามในคำถามที่สี่ครับอยากถามว่า คุณยีสามารถพัฒนาแนวคิดหรือกลยุทธ์ในการส่งเสริมศักยภาพผู้นำองค์กรให้มีบทบาทเชิงบวกต่อการเปลี่ยนแปลงในมหาวิทยาลัยได้อย่างไรบ้างครับ
โอเค ครับ ในเรื่องของเนี่ย ผมเองยังทำไม่สำเร็จในวาระนี้ เนาะก็คืออย่างหนึ่งคือผม อยากให้องค์กรกิจกรรมภายในมหาลัยทั้งหมดเนี่ย เข้ามาผนวกทำร่วมกันสักกิจกรรมหนึ่ง นะไม่เพราะในตอนนี้มันก็มีแค่เขาเรียกว่ามันมีแค่เปิดโลกกิจกรรมที่เราทำร่วมกันทั้งหมดเนาะภายในองค์กรกิจกรรมอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้มีก็คือการทำกิจกรรมร่วมกับ ทั้งองค์กรกิจกรรมเยอะๆเนาะอย่างหนึ่งคือเพื่อให้เราเนี่ยได้เป็นหนึ่งแล้วก็เพื่อให้เราเนี่ยได้ทำเพื่อประโยชน์นักศึกษาแบบจริงๆเข้ามางานหนึ่งปุ๊บได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันเพราะว่าองค์การบริหารการนักศึกษาเองเนี่ย ก็ทำอะไรมาเยอะนะแต่ว่าในข้อแตกต่างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพึ่งชมรมเราต้องพึ่งสโมในการที่มาทำกิจกรรมอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น top list ของหนึ่งอย่างหนึ่งของผมเลยแต่ว่าผมจะทำให้สำเร็จเนาะผมจะทำให้สำเร็จแล้วก็อยากให้รุ่นต่อไปเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆ เขาเรียกว่าเพื่อให้เขาเรียกว่าเพื่อให้ยกระดับเนาะเพื่อให้ยกระดับองค์กรกิจกรรมแล้วก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้ามาเขาเรียกได้เข้ามากิจกรรมหนึ่งปุ๊บได้เห็นอะไรหลายๆอย่างได้เห็นอะไรหลายๆมุมมองในการทำกิจกรรมอันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำมากๆแต่ผมยังทำไม่สำเร็จเนาะอันนี้ก็ยอมรับกันตรงๆครับ
ครับถือเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างมากเลยครับครับ ในส่วนของคำถามต่อมานะครับ ในฐานะผู้นำเนี่ยคุณคิดว่าเสียงนักศึกษาเนี่ยสำคัญต่อการพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
เสียงของนักศึกษาสำคัญจริงๆนะ คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เรานึกถึงคือนักศึกษา แล้วก็ก่อนที่เราจะมาเขาเรียกเป็นนโยบายจริงๆขององค์การอะนะ มันก็มาจากเสียงนักศึกษาที่เราได้ไปถามที่เขาได้มาสะท้อนกับเราว่าอ่ะเขาต้องการอะไร แล้วก็พอเราถามหลายๆคนเนี่ยเราก็มาสรุปแล้วก็เราก็มาดูว่าอ่ะอันไหนที่เราสามารถทำได้บ้าง อันไหนที่เราไม่สามารถทำได้บ้างเราก็ต้องถามเพราะว่า นโยบายของเราที่เราได้จัดลงไปเนี่ยคือมันเป็นเสียงของนักศึกษาทั้งหมดเลยเราไม่ได้ทำแค่ว่าเราอยากจะทำแล้วก็เราไม่ได้ถามเขาถ้าเราทำ แล้วก็มันไม่ตอบโจทย์ของนักศึกษาแล้วเราจะทำไปทำไมอ่ะ มันเสียดายเงินไปเปล่าๆฉะนั้น ก็อยากให้นึกถึงเสียงของนักศึกษาเนาะที่เราได้ทำลงไปเนี่ยก็ ให้มาจากเขา เพราะว่า ก็อย่างที่บอกอย่างนึงก็คือเงินของเขาเหมือนกันที่เรามาจากกิจกรรมแล้วก็เรามาทำตรงเนี้ยเราอยากให้นึกถึง นักศึกษาเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่า เสียงนักศึกษาสำคัญมากจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือถ้าเราทำกิจกรรมแล้วก็ไม่มีคนเข้าร่วมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ต่อนักศึกษาเนี่ย เราจะทำไปทำไมใช่ไหมฉะนั้นก็อยากให้นึกถึงนักศึกษาเยอะๆนะฮะเสียงของนักศึกษาสำคัญจริงๆครับผม
ครับ ครับงั้นผมขอปิดด้วยคำถามอย่างหนึ่งนะครับ คุณอยากเห็นสังคมนักศึกษาในมอปัตตานีเนี่ยในอีก5 ปีถึง10 ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับก็ในความตั้งใจของผมเนาะในความตั้งใจของผมที่ผมอยากจะเห็นเนาะผมอยากจะเห็น องค์กรกิจกรรมบูมมากขึ้นเพราะว่า หลังที่เรากลับมาจากโควิดเนี่ยองค์กรกิจกรรมเริ่มเขาเรียกว่า เริ่ม ไม่มีคนอยากจะทำเนาะแต่ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ นักศึกษาเดี๋ยวนี้คือเขามีทางเลือกเยอะในการทำอะไรต่างๆอย่างหนึ่งคืออ่ะตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดเลยทำเปิดกระสอบเสื้อมือสองอะไรต่างๆคือเขาได้รายได้คือพอมาอยู่ตรงเนี้ย เราไม่ได้รายได้เรามาทำด้วยใจที่เรารักจริงๆแล้วก็มันเป็นงานเสริมของเราที่ไม่ได้เงินอะไรต่างๆแต่อย่างหนึ่งคือเราได้ประสบการณ์ เราได้ประสบการณ์เราได้ประสบการณ์ชีวิตเราได้องค์ความรู้ที่มันไม่มีในห้องเรียน ที่ในห้องเรียนผมเชื่อ100%ว่าไม่มีใครสอนแน่นอนองค์ความรู้นี้ สิ่งหนึ่งที่คุณถ้าคุณอยากจะรู้คุณก็ต้องมาทำกิจกรรมที่ผมอยากจะเห็นก็คือเป็น มีองค์กรกิจกรรมที่มันแบบบูมที่มันทำเพื่อนักศึกษาได้เยอะๆอะไรต่างๆที่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นเพราะว่าตอนนี้หลังโควิดเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้คือองค์กรกิจกรรมเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเสื่อมลง บางคน จดทะเบียนแค่อยากจะมีชื่อแต่ไม่อยากทำอะไรเลยบางคนแค่อยากอยู่หน้างานแต่ไม่อยากอยู่เบื้องหลังอะไรต่างๆมันก็มีเยอะสิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือ ทุกคนร่วม ร่วมมือร่วมใจกันทำองค์กรกิจกรรมให้มันแบบให้มหาลัยของเราได้มีสีสันเนาะภายในมหาลัยไม่อยากให้ซบเซาเงียบเหงาอะไรต่างๆไม่อยากให้มีแบบนี้เพราะว่า ถ้าพูดถึงมอปัตตานีเนาะคือเราต้องแบบ ด้านกิจกรรมเราต้องเด่นอะ ด้านกิจกรรมเราต้องเด่น ผมกลับมา10 ปีข้างหน้า อยากจะเห็นแบบ องค์กรกิจกรรมแบบร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมเพื่อนักศึกษาอะไรต่างๆสิ่งนี้อันนี้แหละสิ่งที่ผมอยากจะเห็นครับไม่อยากให้มันหายไปเลยภายในมหาลัยเนาะใช่ครับ
เป้าหมายใหญ่ๆคือที่ผมจำได้คือมอนักศึกษาทุกคนเป็นหนึ่งเป็นใจเดียวกัน อืม
โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เชิงวิจัยประมาณนี้ครับในวันนี้เราก็ได้เนื้อหาอะไรที่มากเลยครับจากคุณยีนายกองค์การบริหารองค์การนักศึกษานะครับปีที่67ใช่ไหมครับวาระ 67ครับ
67 ครับ 67ครับ
ใช่ครับซึ่งทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะจากลากันนะครับเราก็มี ของที่เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่ว่าจะเป็นการ ขอบคุณนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเนี่ยได้รังสรรค์กิจกรรม <laughs> รังสรรค์กิจกรรมนะครับโอ้ดีๆให้กับนักศึกษานะครับครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาร่วมถ่ายรูปกันนะครับโอเคครับ
ครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ